ส่วนบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตอนนี้แหมช่วงหยุดยาวคนก็อยากไปเที่ยวกับครอบครัวคุณธนิการ
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งอย่างที่ผาแต้มรถติดยาวเหยียดนะครับยาวขนาดที่ว่าลองกะระยะทางของรถที่จอดต่อกันเนี่ย3 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับถ้าไปดูรายงานจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่ที่ผาแต้มนะครับ ประชาชนเข้าไปใช้บริการจำนวนมากจากภาพก็จะเห็นพี่น้องทหารพี่น้องเจ้าหน้าที่ภาครัฐคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับคาดว่ารถติดยาว3 กิโลนี้มีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการที่ผาแต้มถึง 10,000 คนเพราะว่าผาแต้มเป็นอุทยานแห่งชาติที่อยู่ตะวันออกสุดของประเทศไทยแล้วสวยทีเดียวครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มคุณนครินทร์สุทัศโตบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับนักท่องเที่ยวขึ้นมาแน่นมีจุดตรวจคัดกรองเป็นระยะทั้งห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามใช้กล่องโฟมห้ามใช้พลุโคมไฟอาวุธต่างๆก็ใช้ไม่ได้นะครับห้ามโดยเด็ดขาดอุทยานนำถุงดำแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเอาไปเก็บขยะด้วยและมีน้ำเปล่ามอบให้เป็นการตอบแทน1แพ็คนะครับน่ารักนะฮะ
ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้ยังเป็นบรรยากาศของการท่องเที่ยวนะคะหลายคนเลือกที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆสถานที่ธรรมชาติขอความร่วมมือกันด้วยนะคะขยะเนี่ยไปถึงเสร็จแล้วก็ขอให้เก็บกลับบ้านก็จะดีกว่าหรือว่าไปทิ้งตามจุดที่เป็นถังขยะนะคะ
ครับ